สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทศอีสานอินดี้ครับมื้อนี้ก็มีเมนูนะครับพอดีไปตลาดมาครับกับพ่อเนื้อหมูนะครับเนาะหมูติดมันนะครับเนาะก็มาสิมาเฮ็ดไอ้หมูแดดเดียวนะครับผม ใส่เครื่องปรุงเข้าไปครับใส่เครื่องปรุง ปรุงเข้าไปครับ เพื่อที่จะทำการหมักก่อนนะครับใส่ชูรสลงไปครับใส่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  พอครับใส่หลายบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมล้นครับผม ต่อไปก็ใส่รสดีครับใส่รสดีใส่เข้าไปครับ ต่อไปก็เป็นซอสฝาเขียวนะครับเนาะเหยาะเข้าไปครับเหยาะลงไปเหยาะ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 พอสมควรเลยครับเหยาะหลายบ่ได้ครับเค็มครับ เหยาะพอสมควรครับเหยาะพอสมควรเหยาะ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 ลงไปครับอืม ขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับมานี่เลยครับอีกอย่างนึงครับนี่ครับซอสหอยครับเหยาะลงไปครับเหยาะลงไปเออเหยาะเรียบร้อยนะครับ เหยาะเรียบร้อยแล้วก็หาถุงมาครับ หาถุงมาใส่มือนะครับเพื่อสิทำการไอ้ บีบบีบนะครับบีบไอ้เครื่องปรุงให้มันเข้ากับไอ้ตู้เนื้อหมูของเรานะครับเนาะ ต่อไปก็คือการ บีบครับบีบขยำลงไปครับขยำขยำขยำไปครับให้เครื่องปรุงมันเข้ากับเนื้อหมูนะครับเนาะ ที่เฮาหมักไว้ที่เฮ็ดไอ้เนื้อแดดเดียวนะครับ ขยำลงไปครับขยำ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 ลงไปแล้วครับเนาะ อ่าต่อไปก็ขยำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเนาะเข้ากันดีแล้วก็นำมาแผ่ครับแผ่ครับ แผ่ใส่นี่ละฝานะครับฝาไอ้ ฝาถังฝาลังของเฮาเนี่ยครับเนาะ ก็บ่มีแนวสิตากนะครับเนาะเอาละครับแผ่แผ่แผ่ครับแผ่จนหมดหม้อแล้วครับแผ่ให้มันเต็มไอ้ ตัวนี้แหละครับ ไอ้ฝาถังนี่แหละครับเนาะ
มีแนวตากก็เลยเอา
ก็พอดีก็มันบ่มีไอ้แนวสิตากนะครับแนวสิแผ่ตากก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับเนาะ
พลาสติกมาตาก
ก็ธรรมดานะครับอยู่หน้าใส่งานก็มันก็ ก็สิ่งของที่จำเป็นก็มันบ่คืออยู่บ้านเฮานะครับเนาะ ครับ พอแผ่เสร็จสับเรียบร้อยครับนำไปตากนะครับพี่น้องนำไปตากนะบาทนี่ครับ
มาตากนะครับเนาะบาท หมูแดดเดียวนะครับ
นำไปตากนะครับเนี่ยครับเป็นบังตากของเฮานะครับเนาะ
รอเดียวเสร็จครับเรียบร้อยก็มาตากครับบาท
อ่าก็วางลงนะครับเอ้ยแดดกำลังร้อนกำลังดีเลยครับ
บ่มีหยังตากนะครับเนาะก็อยู่พอดีอยู่หน้างานก็เลยใส่
วางไว้แล้วก็ตากครับนี่นี่นี่ ตากไว้นี่ก่อนแล้วครับเนาะ
ไอ้ถังครับถังเก็บของนะครับฝา
เอ้ย ตากก่อนครับ
ฝาลังเก็บของนะครับ
อ่า พอหอดเวลานะครับ
มาตากนะครับผม
จึงค่อยมาเก็บนะครับเนาะ เก็บแล้วครับหอดเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเนาะหมูแดดเดียวของเฮาเก็บเก็บครับเก็บ
ครับเก็บ
เก็บเอาไปทอดครับบานนี่
ถอดก่อนครับ
อ่าเก็บไปทอดนะครับเนาะเก็บเก็บเก็บ
ส่วนที่เหลือก็ เอาไว้ตากไว้มันหอด
เก็บพอแต่พอทอดได้ทอดกินก่อนครับเนี่ยครับตั้งน้ำมันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับน้ำมันร้อนก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับใส่ลงไปใส่ลงไป
หมูแดดเดียว
ใส่ลงไปครับใส่ลงไป อ่าน้ำมันบ่ต้องหลายครับ อ่าใส่น้ำมันบ่หลายนะครับเนาะอ่าทอดสองเทื่อเอาครับเนาะอืมตอนนี้เก็บไปก่อนครับ
ทอดอีกตัวหนึ่ง
สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตักใส่ถ้วยครับผม สีสันสวยงามครับ ครับ สวยๆงามๆครับ หมูแดดเดียว ทำกินง่ายทำขายอร่อยครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ยบานโอ้ย
สีสัน
แต่รอกินข้าวแล้วโอ้ยตักข้าวตัก ข้าวมาแล้วครับเอ้ยพริกอันนี้จิ้มน้ำจิ้มจักหน่อยครับเอ้ยกินข้าวจักคำนะครับโอ้ยขอโทษขออภัยหลายครับใส่มือเอ้ยนี่ใส่ซอนก่อนครับผมใส่ซอนก่อนเด้อครับเออเออข้าวจักคำอือแซ่บครับแซ่บอีหลีแซ่บนัวนัวนัวครับนี่งับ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 อื้อเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมอีหลีครับโอ้แซ่บ แซ่บคักนัวครับนะครับเอ้ยข้าวจักคำนะครับเนาะอืม อืมมันขาดยังไปตอนนึงมั้งกัดพริกจักหน่อยนะครับ พริกแดงจักหน่อยเนี่ยนะเพราะมันเผ็ดๆแน่จักหน่อยนะครับอืมกรับอืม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 อุ้ยแซ่บครับครับอืมเยี่ยมเยี่ยม อืมแซ่บครับเออข้าวจักคำครับอืม สุดท้ายนี่ก็
สวัสดี